สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกน้อยของเฮาจากแนวทางของวันที่สิบ เดือนสิบสองจ้าเดือนธันวาสองห้าหกแปดจะมาพบกับแนวทางของไอ้จอยคือเก่าตามเคยจ้า สรุป แนวทางวันที่เก้ากันก่อนจ้า สำหรับน้อยพิเศษ แนวทางให้เด่น สามกับเก้า ผลจ้า แปดห้าเจ็ดล่างหนึ่งเก้าบนนี่พลาดไปจะแปดห้าเจ็ดล่างหนึ่งเก้าเข้าเก้าหนึ่งโตเน้นจ้า เด่นเก้าของเฮามา สำหรับน้อยรอบปกติเด่นสองกับศูนย์ผลจากเก้าศูนย์แปดล่างแปดเจ็ด แปดเจ็ดตัวของที่แปดเนาะมือนี้มาออกรอบปกติ สำหรับบนนี้มาสองศูนย์อ่ะเก้าศูนย์แปดศูนย์แปดไปบ่ถึงเนาะ มาศูนย์แปดเลยของเฮามีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าเข้าเด่นศูนย์จ้ะ สำหรับ วี พี ห้ากับแปดผล ห้าศูนย์สอง เจ็ดสาม หามาอยู่หลักร้อยเนาะมาผิดตำแหน่งจะหาศูนย์หลักร้อยหลักสิบคือเก่าตามเคยจะเด่นมาสองน้อยจับได้น้อยหนึ่งจ้ะ สำหรับแยกน้อยของเราถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ หามื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า มื้อนี้ก็ มีแนวทางหวยลาวพัฒนานำเด้อจ้าลาวพัฒนาลงให้สองสูตรจะสำหรับลาวพัฒนาวันจันทร์นี่ถือว่าเด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะฟุกจ้าลาวพัฒนาวันจันทร์สองหกสองหก สองหกหกสอง สำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้น้อยพิเศษให้เด่นสามกับ แปด สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ดสำหรับเด่นแปดหน่วยพิเศษ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองแปดสาม หน่วยปกติจะเด่นหกกับเก้าจ้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้าหกศูนย์ สำหรับน้อยวีพี่จ้ะโตเน้นมื้อนี้เน้นไปเก้าสองเก้าสาม ห้าเก้ากับ ห้าเจ็ด ปกติเก้าศูนย์เก้าสอง หกเจ็ด หกเก้า น้อยพิเศษเน้นสามห้าสามเจ็ด สำหรับเด่นแปดเน้นแปดหนึ่งแปดสอง สำหรับแนวทางของเฮาตามนี้เลยจ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆถูกน้อยละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางเปรียบเทียบวิเคราะห์กันอีกที่หนึ่งละกันเนาะจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะ แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีข่าวและก็มีรุดจ้ะหรือว่าถ้าบ่มักแยกหน่วยก็มีมัดรวมให้รับชมจะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละค่ะเนาะไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าจ้า